สวัสดีเจ้า จื่อว่าที่ร้อยตรีหญิงรมย์รัมภา อัครพันธ์สกุลนะเจ้า ประธานศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนตำบลทาสบเส้า วันนี้จะมาเชิญชวนปลูกผักสร้างความมั่นคงทางอาหารเจ้า วันนี้ก็จะแนะนำก่อนนะคะ ที่บ้านก็จะได้ปลูกต้นมะนาวนะเจ้า เอาไว้ทำกับข้าวอะหยังเองโดยที่บ่ต้องซื้อมันก็จะมีผลมีหน่วยตลอดปีนะคะ อันนี้เป็นมะนาวพันธุ์ดกนะคะ ลูกดกเนาะ เป็นมะนาวไร้เม็ดค่ะ ต่อไปนะเจ้าปามาดูผักจีฝรั่งนะคะ ผักจีฝรั่งส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้เป็น อ่า พืชสมุนไพรนะคะ เอาไว้เป็นเครื่องเคียงในการกับลาบกับน้ำพริกหรือกับอย่างอี้ก็ได้นะคะ โดยส่วนใหญ่เปิ้นก็จะเอาไปใส่ยำ จะปลูกในกระบะที่มาจาก อ่า ยางรถยนต์นะคะ เราเอามากรีดจากยางรถยนต์เก่าแล้วเราก็เอามาทำเป็นกระถางหรือเป็นกระบะเอามาปลูกผักอื่นๆได้นะคะ ส่วนใหญ่จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการบำรุงนะคะ เป็นปุ๋ย เป็นพืชพันธุ์ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสามารถนำไปใช้อย่างอื่นได้แหมหลายอย่างนะเจ้า ปามาดูต้นผักหวานนะคะ อันนี้จะเป็นต้นผักหวานป่านะเจ้า มีพบปะในพื้นที่ของเฮาอยู่แล้วนะคะ โดยที่แต่ก่อนมันจะขึ้นอยู่ในป่านะเจ้า แต่ส่วนใหญ่เปิ้นก็จะเอาก้าน้อยมาปลูกไว้ในบ้านก็เลยจะเป็นต้นอี้และก็ทำให้เป็นพืชเศรษฐกิจของชุมชนได้นะเจ้า เก็บขาย เก็บไว้กิน เช่นเอามาทำเป็นผัดน้ำมันหอยผักหวานนะเจ้า เอามาแกงผักหวาน แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงนี่ก็จะเป็นเมนูแนะนำของท้องถิ่นนะเจ้า ต่อไปนะเจ้า เชิญชวนมาปลูกผักสร้างความมั่นคงทางอาหารกันนะเจ้า วันนี้จะปลูกต้นมะเขือเป็นมะเขือเขียวนะคะ ได้ทั้งเอาไปตำ เอาไปเผาแล้วไปตำหรือว่าจะเอามาผัดเป็นอาหารได้นะเจ้า อันนี้ก็สร้าง อ่า ผลผลิตได้นำไปเหลือจากกินเราก็เก็บขายได้นะเจ้า จะปลูกลงในกระถางในกระบะที่ทำจากยางรถยนต์นะเจ้า เนื่องจากว่า อ่า มันดูแลง่ายนะคะ เราสามารถใส่ปุ๋ยใส่หยังได้แล้วก็ตัวนี้นะคะ ดินเราดูตั้งสามารถบำรุงอะหยังได้ดีนะเจ้า เราก็สามารถปลูกรอบได้กับอย่างอย่างอื่น เราก็ปลูกต้นมะเขือแค่เพียงต้นเดียวมันก็เติบโตได้ในนี่นะเจ้า ขอเชิญชวนทุกท่านนะเจ้า ฮื้อมาร่วมกันปลูกผักสร้างความมั่นคงทางอาหารตัวกันนะเจ้า ขอบคุณเจ้า